หยุดเถียงหยุดต่อกรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีอยู่ช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งเมื่อเด็กเวลามีปัญหากับผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโส เขาบอกว่าฟังความคิดผู้ใหญ่เถอะ เขาอาบน้ำร้อนมาก่อน เขาเคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว เขามีความรู้เรื่องราวพวกนี้เยอะกว่าเรา ปล่อยเขาไปเถอะ สิ่งที่พูดนั่นนะครับ เป็นเพียงแค่ปัดภาระความรับผิดชอบ หรือปล่อยให้มันผ่านเลยไป ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องคิด และไม่ต้องมามีปัญหากับคนที่มีอำนาจมีบารมีในช่วงเวลานั้นคำพูดของผู้ใหญ่กับคำพูดของเด็กครับ ที่มันดูต่างแง่ต่างมุมกันก็คือว่าผู้ใหญ่จะทำอะไรก็ถูก เด็กจะทำอะไรก็ผิด ผู้ใหญ่เวลาพูดมาบอกว่านี่คือการอธิบาย แต่เด็กเวลาพูดอะไรออกมา นี่คุณอย่ามาเถียงนะ เวลาผู้ใหญ่พยักหน้าเหมือนทำความเข้าใจ แต่ว่าเวลาเด็กพยักหน้าบอกว่าคุณไม่ฟังคุณมีลักษณะก้าวร้าว เวลาผู้ใหญ่ไม่ตอบก็คือนิ่งเฉยสุขุม หรือกำลังสงวนท่าที แต่ว่าเวลาเด็กไม่ตอบ ผู้ใหญ่บอกว่าไอ้คนนี้มันไม่ยอมรับ ไม่ยอมพิจารณาในสิ่งที่ตัวเองได้บอกไปเลย หลายคนนะครับก็มีปัญหาเรื่องนี้มา เราลองมากลับมุมหรือมาทำความเข้าใจด้วยกันนะครับว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้สิ่งต่างๆ ข้อมูลต่างๆ เรื่องราวต่างๆ มันไม่ได้เป็นข้อมูลแกนเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลหลากหลาย บางครั้งผู้ใหญ่อาจจะมีข้อมูลทางด้านใดด้านหนึ่งที่รู้ลึกรู้จริงก็จริง แต่ว่าเด็กในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้ข้อมูลหลายแกนหลายด้านด้วยเช่นกัน แต่เพียงแต่ว่าเด็กยังไม่มีประสบการณ์ในความสำเร็จในความคิดหรือข้อมูลต่างๆ ตรงนั้นเท่านั้นเอง การยอมรับการให้เกียรติเท่านั้นนะครับ จึงจะอยู่ร่วมกันในสังคมได้ ไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าเด็กที่เกิดมาแล้ว ก็คือคนคนหนึ่งเท่านั้น เราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร เราลองดูนะครับว่าผู้ใหญ่ก็คือคนเด็กก็คือคน เราลองทำอะไรก็ตามที่มันสามารถอยู่กึ่งกลาง แล้วหาจุดร่วมเพื่อความสงบสุขได้ แล้วเราจะมีความสุข จากธีระภัทร์นะครับ เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ